เอาเลย เอาเริ่มเลย
คุณมาช่วย คุณมาช่วยคุณเที่ยว คุณมาช่วยพวกจัดสวนหย่อมนะครับ
จัดสวนหย่อม
ถ้าใครจัดสวนหย่อมโทรหาคุณมาช่วยครับเฮ้ยจะบ้าเหรอ เอ๊ะวันนี้มาแปลก รีบมากว่ะ เอ๊ะจะต้องไปหาใครดิ ใครเสีย เรียกสโนไวท์ไอ้นางเอกแต่งตัวรออยู่นู่น ขออยู่ขออยู่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาโรงเรียน Watnongsra คณะศิษย์หลวงปู่ปุย ขอทำการ แสดงเพลงฉ่อย ในท้องเรื่องสโนไวท์ใช่ไหม คอยดู จันตะโคลบครับ
จันทโคลบ โอ้โหนึกว่า ปลาบูทอง
ไม่ ไม่ ไม่วางไว้
เออ เออ ตายไปฤาษีแล้วก็มีวิชา ก็เพราะว่าร่ำเรียนมาแล้วก็มากมาย
เออ
ปริญญาตรีที่อเมริกา ปริญญาโทได้มาจากบรูไน
เออใบมูไนด้วย
แล้วนี่ก็ว่าจะไปเรียน แล้วนี่ก็ว่าจะไปเรียนแต่พอที่หลังเรียนไม่ได้ไป
โอ้ไม่ได้ไปน่าเสียดาย
มาต่อที่หอการค้า
โอ้ต่อหอการค้า
จบมาสเตอร์มาจากวัดเชิงหวายเอ้ยใดๆฉันก็ทำเป็น ใครใครเห็นแล้วก็แปลกใจ เป่าเสกข้างขวา สักยันต์ลงคาถาฉันก็ทำได้
เก่งจริง
หรือเสกดินสอให้เป็นที่เขียนหนังสือ
ๆอืม
เสกกระบือให้เป็นควาย
มา
เสกสุนัขให้เป็นหมา เสกป่าให้เป็นต้นไม้
เก่ง
เสกหมูให้เป็นผัวย่าฉันเคยเสกตาให้เป็นผัวยาย
นะ
มีลูกศิษย์เยอะแยะมีใครจะแวะมาเรียนได้
อืม
ถ้าเป็นสาวๆก็หน้าชะแลมแก้มแดงหน่วยกิจไหนแทนเดี๋ยวตาจะออกให้
นั่นสายเปย์ด้วยเป็นไง
ติดต่อเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ฤาษี ดอท คอม ได้
มีเว็บส่วนตัวด้วย
จะเฟซบุ๊กหรือทวิตเตอร์หรือจะเข้าไปเจอกันในไฮไฟ
โอ้โหยุคไหนวะเนี่ย
เจอกันทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็นัดกันไป
เฮ้ย
เรียนได้
อ๋อไม่เรียน
นี่ลูกศิษย์ก็เพิ่งเรียนจบชื่อจันทโคลบเอ๊ะมันไปไหน
เออ เอออาจารย์ตะโคนลบ
เอิงเอยสาเอิงเอย
ไม่ได้กินข้าวเหมือนกันลูก
ดี
โอ้โหพักสักพัก
อาจารย์เรียกฉันมาคุย
เดี๋ยวมึงไปดูดมาตอนไหนวะเนี่ย
จันทโคลบร้องทำสติกันหน่อย
พออาจารย์เรียกปุ๊บฉันก็โผล่ อาจารย์ แล้วทำไม ตาจ๋า อาตาจ๋า ตา มี อะไรไหม
ไม่มีอะไรหรอกนะ อาจะ มีของให้
โอ้
ขอบคุณ
เอ๊ะเอาไป
เอาผ้าไปอบ
โอ้โหพระอบ
ไม่บาปหรือไง เอาผ้าอบไม่ใช่เอามาเล่นเรื่องนี้เป็นเป็นเนรอบได้ไหม
โอ้โหใช้เนรอบนะครับ
เอาผ้าไปอบนั่นมันบาปเอาเนรไปอบสิไม่ค่อยบาปเท่าไหร่
อ๋อ
ยิงลงก็ยิ่งงงเดี๋ยวไม่งงไม่งงไม่ให้
ไม่ให้ ไม่หง ไม่ตรงแล้วก็ไม่ไป
เราไปเปิดกลางทาง
ถ้าเปิดข้างข้างทางได้ไหม
เปิดข้างทางแทนวะ
ไม่ได้เหมือนกัน
ตลาดไปแล้วแล้วก็ไม่ไปเสียกลับมาจะหาเมีย มาให้
เออ
อย่ามาพูดให้ได้ยินเดี๋ยวสินเสีย พูดถึงเรื่องเมียน้ำลายไหล
อ้าว
ผู้หญิงผิวดำหรือผิวขาวผมสั้นหรือผมยาว
รักตา
ยังไงก็ได้ไม่เอาไม่เอา
ไหนแล้วมึงบอกรักษาผิด
นี่ตาจะเอาก็หรือไม่เอา
อืมถามทำไมเล่าขอบคุณได้ไม่เอาไม่เอา
นะ งั้นลาก่อนนะพระเจ้าตา ก็เพราะว่าหนทางไกล แล้วก็ถึง
เฮ้ย พระเจ้าตายแล้วไม่ได้เข้าไปมึงเล่นอะไรกันเล่า
ไปไปไปเวลามันน้อยอยู่ เดินมาก็ระวัง เหลียวหน้าเหลียวหลัง ระวังระไว สงสัยเราเป็นหนักหนาก็เพราะพระเจ้าตาให้อะไรเอาไว้ ว่าแล้ววิ่ง
ไหนเนี่ยมันเหมือนหน้าบุตร
ว่าแล้ววิ่งเปิดดูพระเจ้าตารู้เลยไว้ เปิดเริ่มดีใจก็อยากจะรู้ รีบเปิดดู ปิดไว้ เปิดดีกว่า
จะเปิดเมื่อไหร่วะเนี่ย
หรือว่าไม่เปิด
เออ
เปิดดีกว่าหรือว่าไม่เปิด
เออ
เฮ้ย จะเปิดไม่เปิดก็ตามใจ
จะมาโหกันทำไมเล่า เอ้าเอ้าเปิดให้ได้
เปิดก็ได้เอา
เอิงเอยชาเอิงเอยพออบเปิดปุ้ง โมลาพุ่งมาอย่างบั้งไฟ ก้าวไปโมลาพอพ่ออกเปิดฝาก็ต้องกระใจ อยู่ในนั้นมาหลายปี
อืม
ลูกผัวไม่มีแทบจะตามตาย
เฮ้ยอะไรตัน
เดี๋ยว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 อะไรตัน
อะไร
ทำไมไม่ลองตันอกตันใจอ่ะ
เนื้อมันเยอะลองยาก
อ๋อเนื้อเยอะ
อ๋อ
ลูกผัวไม่มีแทบจะตามตาย อยู่ในนั้นลำบากมาก ไอ้ของที่รักก็ไม่เคยได้
โอ้ยอะไรที่อยากได้แล้ว
อยากจะมีผู้ชาย อยากได้ผู้ชาย
อ๋ออยากมีผู้ชายสักคนหนึ่ง
อยากเห็นไอ้นี่อยากจับ ไอ้นู่นนึกอยากจะโดนไม่รู้เขาโดนกันยังไง
โดนอะไรอีกเล่า
โดนผู้ชายรัก โดนผู้ชายจีบ
อ๋อโดนผู้ชายแล้วโดนผู้ชายจีบ
ทำไมฉันต้องแก้ให้แกทุกครั้งเนี่ย อยู่ในนั้นมาหลายปี ห้องน้ำห้องฉี่ไม่มีใช้
อ่า
ถึงอยู่ในนานกว่านี้คงจะเหม็น
เฮ้ย
ตัวเองตาย
อ๋อ
เอชา เอชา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  นายแม่ เอเอชาเอ โมลาจ้าโมลาจ๋า อยากรู้โมลาชื่ออะไร
โมลาก็ชื่อโมลานะสิ แล้วพี่เราเป็นใคร
พี่คือจันทโคลบ
พี่จันทโคลบชื่ออะไร
ชื่อตาโคลบนี่แหละ
อ๋อ
พี่คือจันทโคลบ จันทโคลบหล่อมากไหม อาสวยนะอาเป็นหนักหนา สวยแบบนี้น่าให้อภัย ดูคิ้วเหมือนคันนา ดวงตาอย่างกับปลาสวาย
ปากต้องหวาย
ดูปากอย่างกับปลาหลด
โอ้
จมูกงามงดอย่างกับปลาไหล ใบหูอย่างกับปลาลิ้นหมา
โอ้ย
แก้มซ้ายแก้มขวาอย่างกับปลาตาย
โห แก้วมือพันเลย
เออใช่ รวมกันทั้งหน้าตา หน้าจะปลาที่ไฟ
สวยไหมเนี่ย
สวย
โอ้พี่จ๋าอย่าชมน้อง พี่ยิ่งร้อง น้องยิ่งอาย เธอหน้าแก่ ต้องรักฉัน
ถ้าอย่างนั้นเดินเข้าเมืองก็ยังได้ต้องเดินป่า
อย่าเลยพี่
ทำไม
แถวนี้มีโจรร้าย
รู้ได้ยัง
โอ๊ยใครก็รู้เรื่องนี้เขาดูกันมาหลายสมัย
ถ้าเธอน้องทุกข์จนมา ตอนนั้นพี่หมดเวลาให้เราได้ ถึงใจ
เอ
เอ
น้
นะ
น้
มอง
น้องจะขอลาก่อนเอ่ย
ขอเสียงปรบมือ โอ้โห